สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius ไนน์ นายอัจฉริยะกับผมหนุ่ยพงศ์สุนันท์พฤกษ์ในคลุกวงข่าว Modern Night ที วี สงสัยกันมานานแล้วนะครับว่าการใช้เครื่องมือสื่อสารบนเครื่องบิน ตอนขึ้นและลงเนี่ยมันรบกวนสัญญาณวิทยุการบินจริงหรือเปล่า ครับครับแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวปิดเครื่องนะครับ ขอส่งไลน์สั่งเสียภรรยาแป๊บหนึ่งนะครับ หลายคนนะครับที่เดินทางด้วยเครื่องบินบ่อยๆนะครับก็คงจะทราบกันดีถึงกฎข้อบังคับการบินในด้านการห้ามใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีโอกาสจะส่งคลื่นรบกวนสัญญาณการบินนะครับเมื่อเครื่องบินกำลังจะขึ้นหรือลงนะครับในระดับเพดานบินต่ำกว่า หมื่น ฟุตนะหลายคนก็สงสัยเอ๊ะมันจริงเหรอจะทำให้เครื่องบินตกได้เหรอล่าสุดนะครับทางสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติหรือ FAA นะครับย่อมาจาก Federal Aviation Administration นะครับก็มีการพิจารณาทบทวนเพื่อยกเลิกข้อห้ามดังกล่าวแล้วนะครับก็คือให้ผู้ใช้เนี่ยต้องตั้งค่าอุปกรณ์เป็น Airplane Mode ครับคือเปิดเครื่องไว้ได้แต่ห้ามที่จะโทรออกรับสายส่งข้อความหรือว่าเข้าเว็บท่องโลกอินเทอร์เน็ตนะครับอนุญาตให้ทำกิจกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับการส่งสัญญาณนะครับดูหนังฟังเพลงอ่านอีบุ๊กนี่ทำได้เต็มที่เลยเบื้องหลังในการพิจารณาใหม่ครั้งนี้นะครับเพราะว่ามันมีการทดสอบการใช้ gadget บนเครื่องบินของบริษัทต่างๆมากมายนะครับเช่น Amazon ครับโฆษกเขาก็ออกมากล่าวเลยนะครับว่ากฎข้อนี้เนี่ยควรมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเป็นชัยชนะของผู้บริโภคทีเดียวอุปกรณ์บางตัวไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายกับการบินเลยเช่นอย่าง Amazon Kindle โอ้โหพูดขายของตัวเองแล้วหรือ iPad นะครับที่ไม่ได้มีสัญญาณตัวซิมการ์ดโทรศัพท์นะครับเรื่องนี้ผู้โดยสารฟังแล้วอาจเฮนะครับเพราะว่าผู้ผลิตออกมาสนับสนุนเต็มที่แต่ผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้คือกลุ่มนักบินนั่นเองนะครับซึ่งออกมาชี้ให้สังคมเห็นนะครับว่าความสำคัญของการขึ้นลงเครื่องบินเนี่ยต้องมีสัญญาณที่ห้ามถูกรบกวนเลยนะครับซึ่งสัญญาณที่ไปรบกวนเนี่ยก็จะทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยขึ้นนะครับซึ่งเรื่องนี้จะต้องรอผลโหวตอย่างเป็นทางการจาก FAA ก่อนถึงจะประกาศใช้ครับ Appsolutely แอปดีๆฟรีแน่นอน Fish Heroes เกมยิงหนังสติ๊กถล่มสิ่งก่อสร้าง หน้าตาคล้ายเจ้าเกมนกโกรธหรือ Angry Bird แหละครับ แต่เปลี่ยนจากเจ้านกที่อยู่บนฟ้ามาเป็นปลาหน้าเหลี่ยม เฮ้ย ไม่ได้ล้อใครนะ พุ่งทำลายเหล่าฉลามแทน จุดเด่นของเกมนี้จะมีการเล่นที่เราสามารถหมุนจอเพื่อหาตำแหน่งยิงได้ สามร้อยหกสิบ องศาทำให้เราหาจุดยิงได้หลากหลาย ในส่วนของชนิดปลาก็มีหลากหลาย แต่เราต้องเล่นผ่านด่านสูงๆไปซะก่อน จึงจะได้ปลาชนิดต่างๆเพิ่มขึ้น Fish Heroes โหลดฟรีบน Android แต่ถ้าอยากปลดล็อกฉากหรือตัวละครใหม่ จ่ายเพิ่ม หนึ่งจุดเก้าเก้า เหรียญ อดทนหน่อยนะ อย่าใช้ตังค์แก้ปัญหา ช่วง ไอ ที มีสาระ จริง ๆ นะ ทีวีโลกอนาคต Ultra HD ปัจจุบันนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักประเภทของวิดีโอที่มีความคมชัดระดับ HD เจ็ดสองศูนย์ พี หรือ Full HD หนึ่งพันแปดสิบ พี กันแล้ว แต่ไม่นานมานี้ Consumer Electronics Association ได้ให้คำนิยามใหม่สำหรับประเภทวิดีโอที่มีความคมชัดกว่าระดับ Full HD หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า โฟร์ เค ถูกนิยามใหม่ในชื่อ Ultra HD หรือ ยู เอช ดี ชื่อเต็มๆคือ Ultra High Definition สำหรับ สี่ เค นั้นตัว K ย่อมาจากกิโล กิโลก็หมายถึงจำนวนหลักพัน ทีวีแบบ สี่ เค จึงมีความละเอียดมากกว่า Full HD หนึ่งพันแปดสิบ พี สี่ เท่า นั่นคือความละเอียด สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พิกเซล สำหรับภาพนั้นยิ่งเม็ดพิกเซลเยอะก็จะส่งผลให้ขนาดเม็ดพิกเซลมีความเล็กและเรียงตัวกันถี่มากยิ่งขึ้นในขนาดไซส์จอเท่ากัน รอยหยักตามขอบภาพแบบขั้นบันไดก็จะน้อยลง รวมถึงพื้นที่รอยต่อระหว่างพิกเซลก็จะแคบลงไปอีก ทำให้ภาพดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น เรียกว่าคมชัดบาดตา โอ้ยแต่ข้อจำกัดของโทรทัศน์ โฟร์ เค ในทุกวันนี้ นั่นคือต้นฉบับไฟล์หายากมาก และการถ่ายทอดสัญญาณภาพจากสถานี ยังไม่มีที่ไหนเกิดขึ้นเลยในโลกนี้ ต้องรออีกหลายปีกว่าจะเข้ารูปเข้ารอย แม้เวลานี้ FAA จะยังไม่ได้ลงมติใหม่นะครับ และก็ไม่เคยมีประวัติเครื่องบินตก เพราะการใช้เครื่องมือสื่อสารระหว่างขึ้นและลง แต่ไงก็แล้วแต่เมื่อคุณเป็นผู้โดยสาร คุณจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามกฎข้อบังคับการบินของสายการบินนั้นๆนะครับ สวัสดีครับ